สวัสดีครับ วันนี้บทเรียน อาร์ตแคม จะ ใช้ Tool สาม ดี ใน Tool ของ Two Rail Sweep นะครับ สร้างเป็นเกล็ด เกล็ด ง่ายๆ ก็สั้นๆ ลองดู เราก็ยังอยู่ในส่วนของ อาร์ตแคม Demo สองพันสิบสาม นะครับ พื้นที่ก็คือ ยี่สิบ เซนคูณยี่สิบ เซน เพื่อนจะใช้เท่าไหร่ก็ได้นะครับ เพราะเราจะ สร้างโมเดล ง่ายๆ โอเค ผม สร้างเลยแล้วกันนะครับ ก็ตาม ให้ทัน โอเค ผมสร้าง เส้นตรงมาสักเส้นหนึ่ง นะครับ ผมกดแท็บเพื่อตัดเส้น โอเค ผมกด Escape ผมเลือกนะครับ แล้วก็ผมกด Ctrl ค้างไว้ดึงออกมาเพื่อ Copy หนึ่งเส้น โอเค ตอนนี้ผมก็จะได้เส้น Copy ผมกด N นะครับ กด N แล้วก็เพื่อเข้าสู่โหนด Edit นะครับ โหมด Node Edit อ่า ตอนนี้ผม จะทำให้มันโค้ง ผมกด เอามาเอาเมาส์ไปวางไว้ตรงกลางเส้น ผมกด A ให้มันเป็น Arc นะครับ ก็คือเป็นเส้นโค้ง โอเค ผมยังไม่พอใจเส้นโค้ง ผมเอาเมาส์ไปวางไว้ตรงกลางนะครับ ผมกด M เพื่อสร้างโหนดอยู่ตรงกลางของเส้นนะครับ ผมดึงออกไป นะครับก็ สักประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค มัน ในส่วนนี้ก็เป็น arc ในส่วนนี้เป็น arc อ่าผมยังไม่พอใจ ผมว่ามันไม่ smooth ผมกดเอาเมาส์ไปวางไว้ที่ node นะครับ ผมกด S หนึ่งครั้ง มันก็จะได้เป็นเส้น node มีแขนให้เราดึงนะครับ โอเค ดึงสักประมาณนี้ แล้วกัน อ่าอ่านะครับ ก็ดึงให้ถูกใจ โอเค ผมพอใจแล้ว ผมกด Escape หนึ่งครั้งเพื่อออกจากโหมด Edit ผมเอาเมาส์มาคลิกเส้นตรงนะครับ ผมเอาเมาส์ไปวางไว้ข้างบน ผมดึงมา ให้มันจบกัน อ่า ก็จะได้เป็นรูปเกล็ดหนึ่งอัน นะครับ โอเค เกล็ดมันยังไม่พอ เราต้องการสร้างก็คืออในส่วนโค้ง ในแนวแกน Z นะครับ ผมเลือกสร้าง Create Create Polyline นะครับ ผมเอาเมาส์ไปสร้าง เส้นตรงกลางนะครับ เส้นตรงกลาง หนึ่งเส้น ผมกด ผมตัดเส้น ผมได้แล้ว ผมตัดเส้นนะครับ คราวนี้จะดึงให้มันเป็น เหมือนเส้นโค้งลูกเกดนะครับ ผมกด Escape ออก ผมเข้ากด N เพื่อเข้าสู่โหมด Edit นะครับ โอเค ก็จะดึงขึ้นมานะครับ ผมต้องการแขนสองข้าง ผมมาวางไว้ตรงกลางเส้นนะครับ ผมกด B หนึ่งครั้ง ก็จะมีเส้น ก็จะมีแขนให้เราดึง เห็นไหมครับ เราก็ดึงแขนขึ้นมา อพอใจหรือยัง พอใจไหมก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ผมพอใจแล้วนะครับ ผมกด Escape ออกนะครับ ก็คือที่จริงก็แค่นี้ก็ได้ละ แต่เราจะทำการ Copy ด้วย ขยับออกมานิดหนึ่ง จะได้ไม่ขวางเวลาเราจะเลือกเพื่อ Copy นะครับ โอเค ได้แค่นี้พอละ เราไปเลือกที่ Two Rail Sweep นะครับ ก็คือสร้างขึ้นสร้างโมเดลขึ้นจากเส้นสองเส้นนะครับ ก็คือวิธีง่ายๆก็คือเลือกเส้นสองเส้นนะครับ แล้วก็กด select นะครับ มันก็จะได้เส้น A เส้น B นะครับ ก็ดูแนวการวิ่งของเส้นด้วยนะครับ ให้มันเป็นทิศทางเดียวกันนะครับ เส้นนี้มาเส้นนี้ ตรงนี้มานี้นะครับ อ่า หรือว่าเราจะเลือกทีละเส้นก็ได้นะครับ ผมกด reset ลองดูนะครับ ผมเลือกนี้หนึ่งเส้นนะครับ อันนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็จะได้ลักษณะเหมือนกัน โอเค แต่ถ้าเราต้องการให้มันสร้างกลับด้านกันล่ะนะครับ ให้มันสร้างกลับด้านกัน ก็คือสร้างจากด้านนี้ไป ก็ ก็เลือกกดเลือกเปลี่ยนเปลี่ยนแนวทิศทางลูกศรได้นะครับ โอเค คือบางครั้งทิศทางลูกศรมันไม่เหมือนกัน อ่า ผมไม่ขอพูดแล้วกัน มันจะยาวนะครับ อ่า อันนี้ก็คือเส้นตัดก็คือในส่วนของแกน Z เราต้องการให้ทำเส้นตัดแบบไหนนะครับ ก็ผมเลือกตรงนี้ แล้วก็ add ลงไปเป็นเส้นตัดนะครับ ก็จะเห็นว่า เส้นทางการสร้างมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ไปดู สาม ดี กันเลย หลังจากได้แล้วเราก็ calculate นะครับ ก็จะได้เป็นคล้ายๆเกล็ดขึ้นมาหนึ่งอัน ความคมไม่คมอยู่ที่เรากำหนดเส้นตัดนะครับ คราวนี้เราต้องการ copy อ่า ก็เอาเมาส์คลิกเลือกเส้นสองเส้นที่เป็นเส้นแนวของมันนะครับ ผมมาเลือกเป็น Highlight ก็คือถ้ามันทับแล้วไม่ให้มันสร้างในส่วนที่แตกต่างนะครับ สมมติว่าประมาณนี้นะครับ ผมก็กด calculate นะครับ มาตรงนี้ calculate นะครับ วิธีก๊อปเยอะๆมีไหมมีนะครับ แต่ว่า มันเป็นข้อจำกัดของตัว demo นะครับ เราก็จะไม่สามารถทำได้ โอเค ก็ทำให้มันเต็มชิ้นงาน หรือว่าใครอยากได้ส่วนเต็มๆก็คือก๊อปเยอะๆก็ต้องใช้เวอร์ชันเต็ม โอเค ก็คงจะทำกันได้สำหรับคำสั่ง Two Rail Sweep ทำเกล็ดง่ายๆ ผมก้าววชิระจากเพจนายวูดเพกเกอร์ วันนี้ก็คงจะมีอะไรมาสอนแค่นี้ ขอบคุณมากครับ